สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มาเลาะป่าคือเก่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พาพ่อแม่พี่น้องเลาะป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ กะมื้อนี้เงียบคักค่ะเห็ดย่างขึ้นภูมากะ บ่มีเห็ดเลยค่ะ กะไปค่ะไปลุ้นนำกันเนาะลุ้นยาวๆนำกันเนาะค่ะว่าสาวอังคารจะหมานเห็ดบ่ค่ะมื้อนี้ยุงยุงกัดค่ะ ยุงหลายค่ะ ก็บ่รู้ว่าสิพกความหมานน้อยหลายส่ำใดเนาะค่ะก็ย่างขึ้นมากับพ่อคนอยู่ค่ะพ่อเขาเจ้ามาเลาะป่าคือกันเนาะค่ะไปค่ะกลับไปลุ้นนำกันเนาะค่ะว่าสาวอังคารจะพกความหมานบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะไปค่ะไปลุ้นนำกันจ้า ก็แดงจ้ะ ได้บ่เนาะ โอ้ได้อยู่ค่ะได้อยู่ ดอกนึงค่ะ นี่ค่ะตุ่ม ตุ่มเห็ดก็แดงค่ะ เนียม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 ค่ะ เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ค่ะโอ้เห็นตะขาค่ะหุ่นหุ่นหุ่น ขาบักใหญ่ค่ะ เนียมเด้อเนียมเด้อหุ่น โอ้ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย น้อยๆจังไหนเนาะ โอ้ เกือบเป็นพันเนาค่ะ แนมแนมกับพ่อแม่พี่น้องจ้าเพียอย่างอย่างสาวคันในแนมเพียเพียเพีย กอแดงค่ะเห็ดกอแดง หนึ่งดอกเลยเด้อค่ะ ขอบคุณอีกค่ะ มองดู มันมีดอกตูมเพิ่นบอก นี่ค่ะมาทางนี้มาทางนี้ ไปนี่ไปนี่ พี่พี่บาดค่ะโอ้ยบานเบิดค่ะ อุ้ยเน่ากับปานนั่นค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเพีย เน่าถิ่มเนาะเพีย เพิ่นอันใดเน่ากับไว้เพิ่นเป็นเสื้อตัวเนาะค่ะ ปีหน้าเขาก็สิได้หาอีกเนาะค่ะเพียเพีย พี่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 ค่ะ แนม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  โอ้เกือบมันบ่ได้เนาะค่ะ เกือบมันเพิ่นเฒ่าถิ่มนี้จาก นี่ก็ค่ะ พูนทำพูนอีกค่ะ สองดอกค่ะอีกสองดอกอีกสองดอกพี่ ได้ปะเนาะ บ่เฒ่าไม่จากกันปะเนาะ โอ้ได้อยู่ค่ะได้อยู่ ไปปิ้งตำแจ่วเนาะค่ะ แซ่บคือกัน นี่ ไม่น่าเลยค่ะ ก็ค่ะ ก็แดงค่ะ ดอกงามค่ะ ดอกบานทะเลเลยค่ะ มานี่ค่ะ ฝนตกลิ้นค่ะมื้อนี้ อากาศครึ้มค่ะ ยุงก็หลายค่ะค่ะมื้อนี้เพราะว่าอากาศครึ้ม ยุงก็จะมาหลายผิด ก็อยู่ในป่าเนาะค่ะ ยุงก็จะหลายแน่เป็นธรรมดาค่ะ ไปค่ะ ย่างรุ่นกับสาวค่ะเนาะว่า จะหมานเฮ็ดบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะ เห็ดก้อเหลืองค่ะ เห็นบ่ ดอกงามอยู่ค่ะ เห็นค่ะแนมแนมแนมค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ บานทะเลอยู่เลยค่ะ มีดอกเดียวลือเนาะค่ะ สงสัยหมู่เพิ่น เจ้าเก็บไปแล้วนะคะโอ้มีสองดอกค่ะเราไม่รู้ว่าจะได้บ่ค่ะอยู่ในซอกเลยไปค่ะเบิ่งดูดู พุ่น มีสามเลยค่ะแต่ดอกหนึ่งเถาแล้วเห็นค่ะ เก็บไหม ได้บ่ค่ะเก็บได้บ่มันเน่าแล้วบ่ โอ้ยเน่าแล้วค่ะคุณ เน่าแล้วค่ะอยู่ในซอกเนาะ อีกดอกหนึ่งอยู่ในซอกคือกันค่ะพี่ ในซอกให้ไว้เพิ่นนะ เป็นเชื้อซะ นี่ค่ะได้ดอกนี่ดอกเดียวค่ะ ก็ค่ะก็แดงอีกแล้วค่ะ มีแต่ละดอกเนาะค่ะ คันพ่อเป็นหมู่กระเทาเบิดค่ะ ได้ดอกเดียวอีก อันนี้ ดอกเห็ดดอกเถาแล้วค่ะเห็ดไว้เนาะค่ะ สองคันลงเมื่อแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ก็จะเป็นเห็ดกอแดงค่ะ เห็ดกอแดงเห็ดตะไคร้นิดหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า เห็ดบ่ออกแล้วค่ะเห็ดไว้แล้วเนาะค่ะ กะรอฝนตกรอบนี้เสร็จกะรอให้แดดฮ้อนๆก่อนเนาะค่ะกะจังมาขึ้นมาเบิ่งใหม่อีกเนาะค่ะ กะ มารอบนี้กะถือว่ามันอยู่ดอกค่ะได้แกงอยู่เนาะค่ะ กะย่างอวยอ้อมไก่อยู่ค่ะ คนก็มาคือกันเนี่ยค่ะคนก็ขึ้นมาผู้มาหลายอยู่ค่ะกะ ตาเพิ่นกะพอได้แกงอยู่ค่ะแต่ว่ากะดอกเถาๆจังซี่แล้วเนาะค่ะเห็ดบ่นุ่มค่ะเห็ดก็อยากไว้แล้วเนาะค่ะเห็ดบ่ออกบ่คักแล้วค่ะค่ะแต่ว่าก็ถือว่ามันเติบอยู่ค่ะก็ได้แกงอยู่เนาะได้หมอใหญ่อยู่ค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องมากคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารเนี่ยเด้อค่ะเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะรอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะว่าสาวอังคารจะได้เฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสุผู้สุคนเด้อค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ